Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเจ้าตัวเกม Jujutsu Kaisen Cursed Clash นะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันเป็นเกมต่อสู้นะครับจากอนิเมะเรื่องนางเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เปิดเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 Xbox แล้วก็ Nintendo Switch ไปที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีมือถือนะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันนะกับตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ ตัวนี้ผมซื้อมาราคามา 2,000 บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับแล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วย แล้วก็ออฟไลน์ได้ด้วย สามารถเสียบตลับปุ๊บเล่นได้เลยนะ หรือว่าจะดาวน์โหลดลงเครื่องก็ได้เพื่อที่จะอัปเดต patch อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดความแรง 0.4 teraflop แบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุด 4-6 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ตัวชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับ ใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะ มีมาให้ในตัว 32 กิกนะ คนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ มาเดมาเด Jujutsu Kaisen Cursed Clash นะ ลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องนี่ราคามัน5,990 บาทนะท่านผู้ชม6,990 บาทครับมือหนึ่งนะครับมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 บาทเนาะแนะนำให้ซื้อช่วงลดราคานะครับเนาะมาเราจะมาเล่นแบบ free battle นะตรงนี้นะครับที่มันมีให้เล่นแบบเนื้อเรื่องด้วยนะครับ แต่ผมจะไป free battle นะ <laughs> กัวตรึงโคตรเท่นี่เลือกตัวลงได้เลยนะครับ อะไร เดี๋ยวกินแบ่งไว้เลยเอาคนดูเราจะเลือกตัวนะฮะลงมา เราจะเลือกโกโจซาโตรุเลยละกันนะ โอเคฟึบแล้วตัวนี้ก็ปรับนะครับ ปรับให้เป็น random นะ random random ฟับ random ไว้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปรับนะ อันนี้ผมจะเลือกตัวลงไปนะ ในหน้าต่างเลือกตัวแม่งหัวแตกชิบหายเลยนะคนดู คือเหมือนเกมมันยังไม่เสร็จดีอ่ะต้องพูดอย่างนี้ เหมือนมันยัง Early Access อยู่แต่รีบปล่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้เล่นนะท่านผู้ชมนะ มาอันนี้เราเลือกโกโจมานะ แล้วตรงนั้นก็ให้เขาเราปรับไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมปรับด่านก่อนนะ battle สุ่มด่านมาแล้วกันนะ โอเค ไป let's go โคตรีโคตรึง ผมบอกเลยนะ เล่นบน Nintendo Switch นี่ run ได้ประมาณ 20-30 เฟรมนะฮะ โอ้ เราเจอกับ เราเอาไอ้นี่มา ไอ้ตัวนั้นน่ะ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ แล้วก็ไอ้นานามิไอ้ตัวนี้โทเกะใช่ไหมโทเกะหรืออะไรเนี่ย อะไรเกะๆเนี่ยผมจำไม่ได้ ไอ้แซลมอนน่ะมาว่านี่โกโจซาโตรุมา มี cutscene ด้วยนะ ยังกระมวยปั้ม cutscene 2-2 นะครับ ต่อสู้เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะเกมนี้กด L นะครับ เห็นไหม run ได้ประมาณ 20-30 เฟรมนะ เหมือนมันปรับ patch ใหม่นะท่านผู้ชมมีการอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิมนะ นี่เป็นไงนะอย่างเงี้ยนะเจออากะไป อากะมันสีแดงใช่ไหมคนดู RO มันสีฟ้าใช่ไหมถ้าผมเรียกผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ปั๊บโดดขึ้นไปครับ ไว้ชอบนี่อุ้ยผิดด้านมูราสกิอุ้ยไม่ใช่มูราสกิอากะโอ้โหโดนโอ้โหโดนตีโดนตีข้างหลังเอื้อเอาว่ะกด ulti กด ZR ZL นะแต่เกรดต้องเต็มก่อนนะครับ โอ้โห นี่สวยจะเตะเสยซะหน่อยเตะเก็บเกรดก่อนครับ สวย อากะ นี่เลยครับเป็นไงเจออากะเข้าไปโหไม่โดนมาเตะครับ ไอแซลมอนนี่โหดจัดเลยนะมันจับมันพูดกระแทกดินทีเดียวเราตุยเย่เลยนะคนดูนะ ปั๊บ นี่นะครับเตะสวยสวยติดคอมโบ อากะนี่เป็นไงหรอหุ้ยมันผ่ามาได้ไงวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโดนโอ้โหโดนคำพูดมันเกือบตาย คำศัพท์คำพูด นี่เตะไปก่อนครับคนดูผมจะเก็บเกรดไว้นะครับนี่เป็นไงล่ะ ชาร์จก่อน ปั๊บ นี่ครับเตะสวยโอ้ยโดนมาจากคำสาป บากะ เตะครับสวยเอาอัดมุมอัดมุมนี่เป็นไงล่ะโดนอากาศเข้าไปครับ โอ้ยโหวืด เตะครับสวยนี่ติดคอมโบครับ นี่นะครับอุ้ยเฮ้ยมันวืดได้ไงวะคนดู นี่เตะครับสวย นี่เป็นไงล่ะติดคอมโบครับ ชาร์จก่อนเลย นี่อุ้ย สวย เตะโจมตีปกติก่อนนี่เป็นไงล่ะล่วงครับ ไปพุ่งเข้าไปครับ ชาร์จยิงอากาโอ้โหไม่โดนใครเลย นี่ สวย ดูดครับอาโอ เรายังใช้โมราสกิไม่ได้นะต้องเปิดอันนี้ก่อนเรียกว่าเปิดอะไรนะไอ อันติก่อนครับ ใช้ก่อนอุ้ยโอ้โหใช้ไม่ทัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โห กลางอาณาเขตก่อนกลางอาณาเขต โอ้ยโดนคำสาปใครวะ มาจากคำสาปเดี๋ยวเราหลบดีๆก่อนนะครับคนดูนะ reload ดีๆก่อน โดนไหมเนี่ยไม่โดนอากะ ชาร์จก่อนครับ โดนหมดซุ้มนั่นแหละคนดู อ้าวเรียบร้อยครับชนะก่อนโอ้โหโกโจเรากำลังตึงเลยนะคนดูนะ โดนอากาศเราพยายามจะกางอาณาเขตแต่เมื่อกี้นี่แต่กางไม่ทันนะครับมันจะกางได้ก็ต่อเมื่อไอ้นั่นนะไอ้แถบเลือดนั้นมันเริ่มเยอะนะ แถบไอ้เขาเรียกแถบคำสาปแล้วนะท่านผู้ชมนะเริ่มขึ้นมาเยอะ เย้โคตรมันโคตรตรึงเฮ้ยผมชอบเล่นโกโจมากนะมันมีตัวอื่นให้เล่นด้วยนะฮะแต่ผมชอบโกโจผมจะเอาแต่โกโจลง <laughs> เย้เว้ยนานามิโอ้โหสุกุนะโคตรโหดนะถ้าอยู่นะท่านผู้ชมนะกับมากิที่หมายแล้วเราเด่นพิตัวแน่นอนเลยนะ <laughs> โดนตุ๋ยนี่เลย พวกนี้ถ้าเป็นพวกนี้ผมจะสู้ยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ มาว่ะ ไปครับปีนไป โดดไปฮะ เตะครับสวย เป็นไงล่ะเจอ RO ครับสวย สองชาร์จแบม เรายังชาร์จไม่เต็มเลยนี่หว่าเมื่อกี้นี่ นี่เนี่ยพลาดแล้วไอ้หนู นี่เป็นไงโดนอากะเข้าไปครับ RO อากะ สวยครับโดน RO เข้าไปอุ้ยวืดหรอเมื่อกี้นี่ อุ้ยแทงโคตรนิ่มเจ็บจัด อุ้ยวืด นี่ เตะไปก่อนครับคนดู แบม ผมชาร์จก่อน มันต้อง2แท็บนะมันถึงจะใช้ ZL ได้ เฮ้ยโอ้โหวืดไม่แรงพอต้องใหญ่กว่านี้ สวยเก็บ2ขีดครับ นี่เดี๋ยวเป็นไงนะ ต้องเอาใหญ่กว่านี้นะอุ้ยโอ้โห มันตัดคอมโบคนดูเมื่อกี้เนี่ย3นี่เนี่ยครับรับไป อุ้ยโอ้โหวืด เตะครับ สวย อัดมุมอัดมุม ดิฟีด นี่โอ้โหไม่โดน อากะ อาโอนี่เป็นไงล่ะดูดครับดูดเข้ามา โจมตีประสานสวยจอยเอทแท็กอุ้ย นี่ดูดเลยครับโอ้โหโดนเกือบตาย ท่าของสุคุนะแม่งโหดจัด ตัวไหนก็ได้ที่เข้ามาใกล้ๆไม่โดน โอ้ตายเลยไหมน่ะ เฮ้ย มากิ เอามากิก็ได้ครับคุณดูนะ ล่วงโอ้โหโคตรแรงโดนอากาศเราเข้าไป สวย อาโอ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับคนดูนะ นี่ สวย นี่กลางอาณาเขตก่อน นี่นะครับเผาคืน โอ้โหโดนลุมสองปะโถเอ้ย โคตรเท่โคตรตรึง โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Jujutsu Kaisen นะครับ Cursed Clash นะบนเจ้าตัว Nintendo Switch นะลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากจะหาซื้อมาเล่นก็ไปซื้อกันมาได้นะครับมีให้เล่นทั้ง ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 Xbox แล้วก็ Nintendo Switch นะท่านผู้ชมนะราคาประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับอันนี้แล้วแต่นะท่านผู้ชมนะแล้วแต่แพลตฟอร์มนะที่เราเล่นนะครับก็ประมาณนี้ในการเล่นบน Nintendo Switch ได้ 20-30 เฟรมนะถือว่าเล่นได้นะครับเล่นได้นานด้วยนะท่านผู้ชมนะถือว่าเขา optimize มาดีอย่าลืมนะครับต้องอัปเดตด้วยนะอัปเดตให้กับเจ้าตัวเกมนี้นะถ้าเล่นบน Nintendo Switch เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า